ตัวที่หนึ่ง เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ដាក់ទូត្រែអញ្ចឹង
สองตามมา ใส่ถุง สามตามมา ใส่ถุงยะ สนอมเลยวะ
อืม
โอ้วันนี้จัมโบ้หน่อยนึง ไปยังไงเนาะ โอเคใส่ถุงแล้ว จะมีอีกเนาะ <laughs> ใส่ถุง น้ำตื้นๆบ้านบ้านนาของเราก็กินกันอย่างนี้แหละครับ กินอยู่ตามภาษาบ้านนอกของเรา เราเป็นคนจนเนาะไม่ใช่คนรวยเนาะ เราต้องมาหาเองเลยเนาะคนจนเนาะ หาอย่างนี้แหละครับ ใส่มงใส่ไข่เออ พอได้กินไปวันๆก็เอาแล้ว <laughs> ไปท่าไหนเนาะนี่ อืม เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว
ក្រងស្នំ
นี่ไปยังไงเนาะนี่ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อย โอ้อันนี้เข้าอะไรครับนี่
อืม ครับครับ
ครับอีกหนึ่งตัว
โอเคเรียน
ไหนหายไปไหนหมดแล้ว ใส่ปุ้นคะนาครับ หากินแบบชาวบ้านชาวบ้านอย่างนี้แหละ เงียบเลยทีนี้ โอ้ดิโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว อืมใส่ถุงเรียบร้อยอู้นี่อีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ โอ้ วันนี้ปลาหมอ ไม่ใช่ปลาแพร่นะครับปลาหมอ ปลาหมอครับปลาหมอ อ่า เรียบร้อยครับ ปลาหมออุ้ยนี่ โดนอีกแล้ว โอ้สองตัวเลย โอ้ดูอีกตัวหนึ่งสองอีกสองตัวอีก ดูครับ พอจะได้กินแล้วครับบ้านนอกเรา ช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะ หาเงินก็ไม่ได้ ต้องทำอย่างนี้แหละกิน ครับเนี่ยอีกหนึ่งตัวได้แล้ว อีกตัวหนึ่งก่อนเดี๋ยว ได้แล้ว สองตัว เดี๋ยวจะจุจะจุก่อน
<laughs> เดี๋ยวจะจุก่อนนะครับจะจุก่อน
นี่ครับอีกตัวหนึ่ง ครับนี่อีกตัวหนึ่ง ร้อย
เราเลย
นี่ได้ไหมได้ไหม ได้ได้ตับ บอกนะ นี่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เรียบร้อยอีกสองตัวครับอีกสองตัว ครับผมตามไปเรื่อยๆนี่หมออีกแล้วครับหมอ หมอนะครับไม่ใช่แพทย์เด้อ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆดูไป โอ้ เจอตัวหนึ่งแล้ว อืมใส่ถุงเลย หมออีกแล้วหมอ เออลิกเด้อ สองตัวอีกครับเห็นเห็นเลยสองตัวนี่ อ่าตัวที่หนึ่ง นี่ตัวที่สองครับผมตัวที่สอง โอ้โห พอจะได้กินครับบ้านนอกเรา โอ้นี่อะไรนี่ โอ้สามสี่ห้าเลยครับ โอ้สามสี่ห้า อืม แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วอยู่บ้านนอกเราเนาะไม่ต้องไปซื้อเขา หากินเอง ธรรมชาติบ้านเราเนาะ ทำยังไงธรรมชาติบ้านเรา ซื้อเขาก็ไม่ใช่ถูกนะครับ ที่เราหากินเองเออโปะ มีเวลาเราก็มาหากินเอง งานก็ไม่ได้ทำ ตกงานอยู่ ไปยังไง โอ้เจอแล้ว นี่เรียบร้อยครับเรียบร้อย ตัวที่สาม โอ้ยตัวที่สี่ตัวนี้ตัวที่สี่นะครับ ที่สี่เสร็จแล้วไปที่ห้า เรียบร้อยครับ มีอยู่อีกครับมีอยู่มีอยู่ อืม ร้อยครับผม อันนี้ผมไม่เอานะครับ อันนี้ผมไม่เอา โอเคครับผมจบพอดี ผมอ๋อถ่ายไว้ ผลงานเมื่อกี้นะครับ ครับผมผลงานเมื่อกี้ พอแต่อิ่มครับพอแต่อิ่มบ้านนอก เยี่ยมครับผมเยี่ยม